ฟองน้ำ หาอะไรมาแปลงก็ได้ไม่มีปัญหา ปุ๋ยอย่างเงี้ยเราก็แต่งไปนิดหน่อยตามสัดส่วน แต่ละส่วน
ต้องเอาด้านหน้าขวานะ
ถ้ามันเกิด ไม่มีที่ลงเราเอาก็ได้
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะฮะเราจะ มาเกี่ยวกับการสาธิตการปลูกผักไม่ลงดินนะฮะในการระบบน้ำหมุนวนนะฮะการปลูกผักแบบนี้นะฮะวัตถุประโยชน์คือทำให้ผักเราสะอาดนะฮะ ปลอดภัยจากเชื้อโรคใต้ดินนะฮะเราใช้ระบบน้ำวนระบบนี้นะฮะจะ เปิดเราจะมีเวลาช่วงเวลาปิดให้เขาด้วยนะฮะจะไม่เปิดทั้งวันนะครับมันจะดีส่งผลให้กับผักนะฮะโตได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วสามารถปลูกผักได้หลายๆอย่างนะครับหลายๆแบบนะฮะสนใจติดต่อที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 18 อุดรธานีของเราได้นะฮะวันนี้มีการเปิดอบรมด้วยนะครับนะสนใจเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับผมนะนี้นะครับผมครับ
ไม่ใส่หน้ากากเลย
นะครับตอนนี้นะฮะเรามีการเปิดอบรมอยู่นะครับ
มาเข้าห้องเลยครับ
วันนี้นะฮะผู้เข้ารับสนใจในการปลูกผัก
หลังจากที่เราได้เรียนภาคทฤษฎี
ไร้
นะครับ ต่อไปปฏิบัติวันนี้เราจะ
น้ำวนนะครับ ก็มีคนมาอบรมค่อนข้างเยอะเลยครับนะฮะสนใจนะครับ
เรียนรู้เรื่องการเพาะเมล็ด นะครับ
เข้ามาเยี่ยมชมได้นะวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังทันนะครับผมขอบคุณมากครับ
เราจะแบ่งนะครับก็คือจับคู่เนาะบางกลุ่มอาจจะเป็น3 คนเนาะก็ลองดูนะครับ พี่ก็ได้ไม่ต้อง3คนก็ได้ครับไม่เป็นไร ทั้งหมดนะครับฟองน้ำ1แผ่น96ช่องแล้วก็กดฟองน้ำ ใส่ไม่มุม